พ่อ เอ็มกับมิกใครหน้าเหมือนพ่อมากกว่ากัน
ถามทำไมลูก
ก็คุยกันไว้ ใครหน้าเหมือนพ่อมากกว่าจะได้กินไว้
มันแยกไม่ออกลูก ดูดีกันทั้งคู่เลย
มัมไวส์กันทั้งครอบครัวมัมไวส์
สบายดีสบายดีสวัสดีครับผมกล่าวทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวเอิร์กจะพาไปเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องเนาะโฆษณาของคนไทยครับพี่น้องเนาะเมื่อได้เห็นบอกเลยเลยว่า ชาวโลกต้องอึ้งเนาะครับพี่น้องเมื่อได้เห็นโฆษณาไทยที่เออสุดยอดขนาดนี้ครับพี่น้องเนาะ เมื่อได้ฟังต้องม่วนต้องซื่นกันครับผมเนาะครับพี่น้องกับโฆษณาไทยเดี๋ยวเราไปเบิ่งโฆษณากันเนาะครับพี่น้อง ซึ่งวิดีโอนี้บ่าวเอิร์กเลยรวบรวมเนาะครับพี่น้องมาให้เบิ่งนำกันว่าจะมีโฆษณาหยังแน่ครับพี่น้องเนาะ พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟัง คลิปวิดีโอแล้วจึงมาสรุปนำหลังกันเติมอีกเนาะครับพี่น้องว่าจะมีโฆษณาหยังแน่เนาะพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ Let's go.
หนึ่งพัน ทอนเท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้าครับ โทษทีนะครับผมผมผมช่วยนะ
ไม่ออก
อ่าเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบห้าครับมา
เท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ
เก้าร้อยเก้าสิบห้า
เก้าร้อยแปดสิบ
แปด
ไม่ต้องนะครับมาไม่เอาทิชชู่แล้วครับ ผมผมเปลี่ยนเป็น กางเกงในครับ
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ ใช้บัตรเงินสด Smart Purse ดีกว่า
วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เสาเทียงคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา ยี่สิบสอง ปีก่อนซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเสาสีเฉียนแม่นางสิบสี่
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งวิธีที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้
ไปพบข้าลีเซียซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวัน
จางม่านเจอแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาว
วิงเวียนศีรษะหน้ามืด
ของแม่เจ้า
ก่อนที่จะเจอเจ้า
ใช้ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิ้ว
ปีก่อน
เมาอยากกินเหล้าต่อขออนุญาตโทรหาแอดแป๊บแอดร้านที่เราไปกินวันศุกร์อยู่ไหนวะ
โอ้ยเมาจะไปต่อครับพี่
บอกทางมาเร็วเร็ว
เจอตู้โทรศัพท์พี่ก็เลี้ยวซ้าย
ซ้ายแล้วไปไหน
ตรงไปอีกเรื่อยๆ
ตรงเลยเหรอ
ไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยว
มันซ้ายหรือมันขวา
ซ้ายอีกที
บอกไวๆ
ใจเย็นดิพี่
โอ้ย
มันจะมีป้ายเยอะๆเลี้ยวซ้ายไปเลย
เลี้ยวซ้าย
เมาแล้วขับถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้ ใครๆเขาก็ว่า สมน้ำหน้า
สมน้ำสมเนื้อครับท่าน
เออ สมน้ำสมเนื้อก็ดี เพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ขี่กันมาตั้งนานแล้ว
สีครับ
โอ้ เขาสีกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้ว แล้วก็เจ้าสาวเนี่ยก็ขมขื่นกับเจ้าสาวเฮ้ย เออ เออ ตอนนี้ เจ้าสาว ก็ได้ท้องแล้ว
ได้ทอง
อย่าประมาทกับกระดาษแค่แผ่นเดียว เจาะจง Double A กระดาษ double คุณภาพเพื่องานที่ราบรื่น
เรามาดูกันว่าสีเอ็กซ์ตร้าปาล์มเช็ดล้างได้ดีแค่ไหน
เจ้า ค่ะ เช็ดเลย
ง่าย
โอ้โห
แล้วถ้าภายนอกล่ะ
มีอะไรเหรอ
กิน
เช็ดล้างง่ายทั้งภายนอกภายใน สีเอ็กซ์ตร้าปาล์มถังเดียว
ร้อน เบอร์สามสิ ทำไงดีอ่ะท่านปุโรหิต
พัดลมฮาตาริไปอะค่ะ
มันดียังไง ไหนลอง
หน้ากว้าง สิบแปด
Why is it good?
ใหญ่กว่าแรงกว่า
Gone.
I would watch so much more T V if our ads would be like this.
Right.
Because usually the ads are the boring part. You're like, oh, I don't want to watch this, but this I'm craving. I need.
ว้าว ที่นี่สุดยอดกว้างจังเลยเจ้านายใจดีจังเนอะพาเรามาเที่ยวด้วย
ทุย ไอ้ลูกหมาเอ้ยยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าพวกแก ถูกทิ้ง
ถูกทิ้ง
ถ้าไม่อยากถูกทิ้งอ่ะ
แต่งหน้าแต่งตัวแรดๆแบบเนี้ยเดินมาจากปากซอยยังรู้เลย ตั้งใจมาอ่อยผู้ชาย อย่าไปทำนะเจน
คือที่หนูแต่งตัวแบบเนี้ยเพราะหนูชอบไง คนเรามันชอบไม่เหมือนกัน ป้าจะบังคับให้ทุกคนแต่งตัวแบบที่ป้าต้องการไม่ได้
จะมาอ้างความมั่นจงมั่นใจ
ป้า
เจนอย่าไปฟังมัน หนูต้องรักนวลสงวนตัว อย่าไปลดคุณค่าตัวเองด้วยการทำตัวแบบนั้น อย่าทำตัวแรดๆเหลวแหลกเหมือนนางนี่
เออ อย่าไม่ให้หมดอ่ะ อย่าแต่งหน้าแรง อย่าแต่งตัวโป๊ อย่าใส่สั้น อย่านั่งไขว่ห้าง อย่ากลับบ้านดึก อย่าเข้าหาผู้ชายก่อน อย่าบ่น อย่าเถียง อย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวคุณค่ารถ เดี๋ยวไม่ใช่กุลสตรี ป้า อย่าเสือก อย่าเสือก
ไส้กรอกสี่ไม้สี่สิบบาทค่ะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เงินในบัตรหมดแล้วอะพี่ แต่ใช้แต้มในบัตรซื้อได้นะคะ
ยังมีสิ่งดีๆอีกมาก ที่เราไม่ต้องซื้อด้วยเงิน บัตรเงินสด Smart Purse
ตัวเองไม่รักเขาแล้วใช่ไหม
ก็ดูสารรูปตัวเอง อ้วนอย่างกับหมู ใครก็จะไปเอา
เราเอา ที่สุรพลฟู้ดเราเลือกเอาแต่กุ้งตัวอวบๆมาทำขนมจีบกุ้ง ยังมีอีกหลากหลายเมนูสุรพลฟู้ดติ่มซำน่ากินต้องลอง
คุณขับรถภาษาอะไรเนี่ย
รถชนกันข้างหน้า คันหลังจะทำยังไง
คันหลังก็เกาดิ
ไม่ตลก คันหลังเพราะโรคผิวหนังผื่นคันกลากเกลื้อน ใช้คีมาโลชั่น
นี่คือไร่ของนายแดงและนายเขียว ปีนี้อ้อยราคาดี นายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่ นายเขียวก็ปลูกอ้อย แค่เนี้ย ที่เหลือปลูกลำไย กล้วย ข้าวโพด ขุดบ่อ เลี้ยงปลา ปลูกผักสวนครัว สมุนไพร แล้วก็ไม้ยืนต้น นายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขาย ได้เงิน ไปซื้อปลา กลับมากินที่บ้าน ส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้าน นายแดงใช้ยาฆ่าแมลงเป็นพิษ นายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเอง ปลอดภัย
คุณทรงเกียรติรับยาค่ะ คุณทรงเกียรติใช่ไหมคะ
ครับ
ทำนี้ทุกวันสองเวลาเช้าเย็นนะคะ เชิญค่ะ
ครับ การออกกำลังกายเป็นยาที่ดีที่สุดแล้วครับ
ดูมันเข้าไปทีวีอ่ะดูแล้วบ้านช่องสะอาดไหมเนี่ยฮะหัดลุกมาช่วยกันทำงานบ้านจานชามเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะ
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
เอาจะเต้นกินลองกินหรือไงเนี่ยฮะ
ส่งฮอนซูเตอร์ไป
หนังสือหนังหา
มีไม่เคยอ่านเลยอ่ะต้องให้ด่าต้องให้ว่าไม่เคยได้ดังใจเลยนะจ๊ะ
จบสักทีนะครับ
ส่งฮอนคูไป
ฮอนสามอารมณ์สดชื่นของคนไทย
นี่คือนายก นายขอ นายคอ นายกกินข้าวกับปลาทู นายขอกินข้าวกับน้ำพริก นายคอกินแกงส้ม วันหนึ่ง นายกชวนนายขอและนายคอกินข้าว เกิดอะไรขึ้น ทั้งสามคนได้กินกับข้าวสามอย่าง นายกอยากซ่อมบ้าน นายขอและนายคอมาช่วย บ้านซ่อมเสร็จเร็ว นายคอไม่อยู่บ้าน นายกและนายขอช่วยกันดูแลบ้านให้นายคอ ไม่ต้องมียาม นายกมีกล้วย นายขอเก่งขนม นายคอเก่งศิลปะ ปรึกษากัน เกิดเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบสามัคคีในถุงที่สวยงาม
เรามีบริการของว่างให้กับทุกท่านระหว่างเดินทาง เมื่อรับประทานเสร็จแล้ว สามารถเลือกทิ้งได้ตามอัธยาศัย คนไทยเป็นคนง่ายๆค่ะ ในขณะรถเข้าหรือออกจากป้าย กรุณาปิดเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ แล็ปท็อป ทีวี เครื่องเสียง แอร์ หรือตู้เย็น ในกรณีที่มีช่างกลขึ้นมาปรับความเข้าใจด้วยความรุนแรง เสื้อเกราะกันกระสุนจะอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน ในกรณีที่รถโดยสารของเราทำความเร็วสูงสุดแล้ว พระเครื่องจะหล่นลงมา กรุณาคล้องคอและปรับสายคล้องให้กระชับ หากท่านเดินทางกับเด็ก กรุณาคล้องคอให้ตัวเองก่อน จึงจะคล้องให้เด็ก จากนั้นก็สวดคาถาชินบัญชรอย่างพร้อมเพรียงกัน
มาร์คจะไปงานเลี้ยงกับแม่ ไปแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดีกว่านี้หน่อย
มาร์คเป็นตัวของตัวเอง มาร์คผิดตรงไหน
มาร์ค
นาฬิกาหรูใส่แล้วดูดี
เฮ้ยฮัลโหล มันต้องการโล่ What are you doing? It looks so much fun. มันจะฟันน่ะ Hey, take it easy. Come on.
เฮ้ย มันจะยำยี่แม่สีและนั่งขมอนเมียพี่อะ เสียเลือดทนได้ เสียเมีย
โอ้โหเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็คือ โฆษณาไทยครับพี่น้องเนาะ ที่สุดยอดครับพี่น้องเนาะที่เป็นไอเดียของคนไทยครับพี่น้อง เป็นคลิปที่ห้าบางคลิปก็ห้าครับพี่น้องเนาะบางคลิปก็เออมีความรู้เนาะครับพี่น้องตามมาเออเออเบิ่งมาครับพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ชาวไทยเลยครับพี่น้องเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วกับโฆษณาไทยมีความคิดเห็นจะไดครับพี่น้องเนาะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันเนาะครับพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นโฆษณาแต่ผลนะครับพี่น้องเนาะยุคเก้าสิบ บางคนก็สิเออเกิดทันบางคนก็สิเกิดบ่ทันครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอิร์กเอามาให้เบิ่งครับพี่น้องเป็นโฆษณาที่สุดยอดครับพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผู้ใดอยากขายสินค้าครับพี่น้องเนาะก็สามารถเอาโฆษณาเออไทยไปเฮ็ดไหลครับพี่น้องเนาะบ่เอิร์กบอกเลยเด้อว่าเป็นไอเดียที่สุดเจ๋งครับพี่น้องเนาะสุดยอดของคนไทยที่เป็นคนคิดออกมาได้ครับพี่น้อง เห็นแล้วบอกเลยเลยว่าต้องอึ้งครับพี่น้องเนาะบางคนก็สิคิดว่าเป็นวิดีโอที่ตลกครับพี่น้องเนาะแต่สำหรับบางคนก็สิคิดว่าเออเป็นการขายสินค้าครับพี่น้องที่ทันสมัยครับพี่น้องเนาะ ในยุคปัจจุบันครับพี่น้อง ก็โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เวิร์กเอาเออโฆษณาของคนไทยมาให้เบิ่งที่เบิ่งไปแถวเพลิดเพลินครับพี่น้องเนาะม่วนซื่นหลายครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เวิร์กขอตัวลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีสวัสดีครับผมพ้อกันใหม่เด้อ อี พี หน้าบ๊ายบาย